สวัสดีครับโปเกมอนเทรนเนอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับผม และผมเน แล้วนี่คือรายการอยากทำอะไรก็ทำ เป็นรายการของคนที่ไม่รู้จะทำอะไร คิดอะไรได้ ก็ทำไปนะครับผม สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์เมื่อโปเกมอนไม่ได้อยู่แค่ในเกม ตอนที่ สี่ พวกเราจะพาทุกคนมารู้จักกับโปเกมอนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมาตั้งแต่สมัยเจเนอเรชันที่ สอง หรือภาค Gold Silver แต่เพิ่งจะมาได้ร่างใหม่เอาในเจเนอเรชันที่ แปด หรือภาค Sword และ Shield ครับ และโปเกมอนตัวนั้นก็คือ สายพัฒนาร่างของซันนี่โกะหรือ Corsola นั่นเอง น้องๆรู้กันไหมครับว่า Corsola นั้นมีต้นแบบมาจากสิ่งมีชีวิตอะไรในโลกของเรา ใครที่รู้คำตอบอยู่แล้ว ก็เก็บเงียบไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่พวกเราจะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าสิ่งมีชีวิตต้นแบบ เราจะขอแนะนำตัวโปเกมอนก่อนนะครับ Corsola ร่าง Johto เป็นโปเกมอนธาตุหินและน้ำที่ไม่มีร่างพัฒนา มีลักษณะเด่นคือลำตัวที่เป็นก้อนสีชมพูขาว มีแขนขาสั้นๆ และอวัยวะที่เหมือนกิ่งไม้ยื่นออกมาจากหลัง ดูสดใสน่ารัก อ้างอิงจากโปเกเด็กตลอดเจ็ดเจเนอเรชันที่ผ่านมา Corsola นั้นมีความผูกพันกับมนุษย์ในโลกโปเกมอนอยู่มาก ตั้งแต่การถูกเชิดชูว่ากิ่งบนหัวนั้น เป็นสัญลักษณ์แห่งความสวยงาม ไปจนถึงการที่มนุษย์ตั้งถิ่นฐานอยู่บนประชากรของ Corsola ที่ทับถมกัน อย่างหมู่บ้านทางใต้ของโปเกมอนเจเนอเรชันที่ สาม ในภูมิภาคโฮเอ็น Corsola เป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างไวต่อคุณภาพของน้ำ หรือก็คือ เมื่อใดที่น้ำทะเลสกปรก กิ่งบนหลังของพวกมันก็จะเริ่มซีด และแตกหักออกไปในที่สุด ทำให้พวกมันต้องอาศัยอยู่ในน้ำที่สะอาดเท่านั้น ใช่แล้วครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้ หลายๆคนอาจจะนึกกันออกแล้วใช่ไหมครับว่าโปเกมอนตัวนี้มาจากสัตว์ชนิดไหนบนโลกของเรา นั่นก็คือ ปะการังนั่นเอง ปะการังเป็นชื่อเรียกรวมๆของสัตว์ในไฟลัมไนดาเรีย Class Anthozoa ที่หลายๆคนชอบคิดว่ามันเป็นพืชที่อยู่ในทะเลนั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ต่างหากเรา เฮ้ย เรามักจะรู้จักปะการังผ่านชิ้นส่วนของแคลเซียมคาร์บอเนตที่ประกอบกันเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ทั้งแข็งแรงและมีสีสันสวยงาม แต่จริงๆแล้วตัวของปะการังนั้นอยู่ข้างในของโครงสร้างนั้นอีกทีครับ พูดง่ายๆก็คือหน้าตาของปะการังที่เรารู้จักกัน จริงๆแล้วเป็นเหมือนบ้านที่พวกมันสร้างขึ้นมาติดๆกันจนเป็นคอนโดที่มีลักษณะเฉพาะและสวยงามต่างกันออกไป ในแต่ละสปีชีส์นั่นเองครับ โดยร่างกายของปะการังที่แท้จริงแล้วเป็นเหมือนดอกไม้ทะเลขนาดเล็กที่ติดอยู่กับฐานภายในโครงสร้างอีกที และพวกมันก็จะยื่นหนวดของมันออกมาจับเหยื่อที่เล็กมากๆมากินเป็นอาหารครับเช่นเดียวกับ Corsola สามารถเป็นที่อยู่อาศัยให้กับมนุษย์และโปเกมอนได้ และในโลกแห่งความเป็นจริงปะการังเองก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆในระบบนิเวศใต้ทะเล และในบริเวณแนวปะการังก็จะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายที่ทั้งมาหลบภัยหาอาหารและพึ่งพาอาศัยปะการังเป็นเหมือนชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้พวกมันเป็นเหมือนบ้านคอนโดเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามแห่งโลกใต้น้ำทะเลที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั่นเอง ในปีที่ผ่านมาเจเนเรชันที่แปดของโปเกมอนภาคซอร์ดและชิลได้แนะนำร่างใหม่ของ Corsola ในร่างกาล่าที่มีลักษณะสีขาวซีดจากแววตาแต่ก่อนที่เคยสดใสก็กลายเป็นแววตาที่หดหู่และตัวมันเองก็กลายเป็นโปเกมอนธาตุผีจากที่เคยเป็นธาตุหินและน้ำในร่าง Johto มาก่อน อ้างอิงจากโปเกเด็กแทนที่พวกมันจะมอบความอุดมสมบูรณ์ให้กับเหล่าโปเกมอนและมนุษย์ กิ่งบนหลังของพวกมันกลับกลายเป็นอวัยวะต้องสาปที่จะทำให้ผู้คนหรือโปเกมอนที่สัมผัสมันต้องติดคำสาปไปแทน นอกจากนี้ ร่างกาล่าของ Corsola ยังสามารถพัฒนาร่างเป็นซันนี่กอนหรือ Cursola ที่เล่นคำโดยเปลี่ยนคำว่าคอเป็นเคอร์ ที่สะกดในรูปแบบเดียวกับคำว่า curse ที่แปลว่าคำสาปได้อีกด้วย โดยในร่างที่สองนี้เปลือกด้านนอกที่เคยหุ้ม Corsola อยู่ได้แตกออกเนื่องจากการดูดพลังงานมหาศาลจากโปเกมอนตัวอื่นๆจนล้นทะลักออกมาส่งให้แกนลำตัวของพวกมันลอยสูงขึ้นอยู่ในเยื่อหุ้มต้องสาปที่จะทำให้ผู้คนที่สัมผัสมันต้องกลายเป็นหินไป ใช่แล้วครับทั้งสองร่างนี้มีต้นแบบมาจากปะการังฟอกขาวที่ไม่ใช่ชื่อสปีชีส์ของปะการังแต่เป็นชื่อของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปะการังตายจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในทะเลที่เป็นผลพวงมาจากภาวะโลกร้อนนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือปัจจุบันพวกเราในฐานะมนุษย์ ก็มีส่วนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกมันต้องเผชิญกับปรากฏการณ์นี้ครับ ทั้งนี้เพราะปะการังในธรรมชาติปกติแล้วจะอาศัยอยู่ร่วมกับสาหร่ายในสภาวะที่ต้องพึ่งพากันและกันโดยตัวสาหร่ายที่อาศัยอยู่ด้านในปะการังนั้นเป็นส่วนสำคัญในการสร้างพลังงานให้กับปะการังบางชนิดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังงานทั้งหมดเลยทีเดียวทำให้การมีอยู่ของสาหร่ายเหล่านี้จำเป็นต่อสุขภาพของปะการังอย่างยิ่ง แต่เมื่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะอุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้น ส่งผลให้ปะการังในทะเลหลาย ๆ ที่ตกอยู่ในสภาวะตึงเครียดตลอดเวลา และตอบสนองโดยการขับเหล่าสาหร่ายที่จำเป็นต่อตัวเอง ออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ นำไปสู่การตายของปะการัง จากการขาดพลังงานในที่สุด และเนื่องจากสีสันที่สวยงามของปะการังนั้น มีส่วนมาจากสาหร่ายที่อาศัยอยู่ข้างใน เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ปะการังที่ตายจึงกลายเป็นสีขาวทั้งหมด เป็นที่มาของชื่อปะการังฟอกขาวครับ อ้างอิงจากโปเกเด็ก การที่ Corsola ที่มีสีสันสวยงาม กลายเป็นสีขาวซีดในภูมิภาคกาล่านั้น ก็เกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเช่นกัน เป็นหลักฐานชัดเจนว่า ต้นแบบของพวกมัน นั้นมาจากปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวในชีวิตจริงนั่นเองครับ และเรื่องที่น่าเศร้าใจที่สุดก็คือ ในชีวิตจริงแล้ว แนวปะการังนั้นเป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิต หลากหลายสปีชีส์ในระบบนิเวศที่สุดแสนจะอุดมสมบูรณ์ จนมนุษย์เราเองก็หลงไหลไปกับมัน ผ่านทางสารคดี และการดำน้ำดูแนวปะการังในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นั่นหมายความว่า เมื่อปะการังฟอกขาวจนตายไปหมด สิ่งที่เหลืออยู่ก็จะเป็นเพียงแค่โครงสร้างสีขาวที่ไร้ชีวิต และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อาศัยแนวปะการังเป็นเหมือนบ้าน ก็จะต้องล้มหายตายจากกันไป จนเหลือไว้เพียงแค่พื้นที่รกร้างที่ปราศจากชีวิตและสีสัน และปรากฏการณ์นี้ก็กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกพร้อมๆกัน ผ่านการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่รุนแรง เกินกว่าที่พวกมันจะปรับตัวได้ทัน ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยของเราเอง ก็กำลังได้รับผลกระทบ จากปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวในทะเลอันดามัน ส่งผลให้พวกเราสูญเสียแนวปะการังไปจำนวนมากจากสมัยก่อน และเมื่อความหลากหลายของแนวปะการังหายไป กุ้งหอยปูปลาที่อาศัยอยู่แถวนั้นก็จะต้องหายตามไปอีก และในไม่ช้า ทะเลส่วนนั้นก็จะค่อยๆกลายเป็นผืนทรายที่ว่างเปล่า ไม่เหลืออะไรให้มนุษย์เข้าไปพึ่งพา หรือชื่นชมอีกต่อไป นอกจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลก ผ่านอุตสาหกรรมและการใช้สารเคมีบางชนิด มนุษย์เราเองก็ทำลายสภาพแวดล้อมทางทะเล ผ่านการทิ้งขยะและของเสียลงในแหล่งน้ำเช่นกัน และถ้าน้องๆ ได้ตามซีรีส์โปเกมอนของพวกเราในตอนที่สอง ทุกคนก็น่าจะทราบแล้วว่ามลพิษทั้งทางน้ำ ทางอากาศ และขยะ ไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้ามไปได้ในปัจจุบันเลยครับ และไม่ใช่เพียงแค่แนวปะการัง มลพิษเหล่านั้นเองก็ส่งผลกับระบบนิเวศอีกมากมาย ในโลกที่พวกเราอาศัยอยู่ครับ สุดท้ายนี้โปเกมอนอาจจะเป็นแค่เกมเด็กๆ ในสายตาของคนหลายๆคน แต่ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถรู้จักกับโลกของเรา และปัญหาที่เราเผชิญในโลกแห่งความเป็นจริง ผ่านหน้าจอดิจิตอลของเครื่องเกมได้เช่นกัน เพราะเกมก็ถูกสร้างมาจากมนุษย์ และมนุษย์ก็กำลังค่อยๆเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตบนโลกที่เป็นบ้านของพวกเราให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราเชื่อเสมอว่าเมื่อพวกเราพร้อมที่จะเรียนรู้ ต่อให้เป็นเกมที่ดูไร้สาระในสายตาของใครแค่ไหน พวกเราก็สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากมันได้เสมอครับ ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ผ่านงานอดิเรกของตัวเองนะครับ และสักวันสิ่งที่เราเรียนรู้จากงานอดิเรกนั้น ก็อาจจะกลายมาเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนโลกของเราในอนาคตให้ดีขึ้นก็เป็นได้ครับ และสำหรับซีรีส์เมื่อโปเกมอนไม่ได้อยู่แค่ในเกมตอนที่สี่ พวกเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ